อันน่ะ เพิ่นไปเฮ็ดอันนั้น
เป็นยังไงครับรสชาติ
ก็เว้าเรื่องเลขว่าให้มีผู้บอกเด้อ เฮ็ด
เขาก็มาดี
เออ อร่อยมากเลย เข้มเลยอะ เข้มเลยอะ แจ๊เขียบ บาดนี้เราก็คั่นนะครับเด้อ เอา พ่อใหญ่กี้เฮ็ดหยังนี่ อิหยังล่ะนี่ โอ้ บักหอยตัวนี้ สุกแล้วบ่นี่ บักหอยสุกแล้วบ่นี่ ฮะ โอ้ แกะดิบเลยบ่นี่
แกะดิบ
สิเฮ็ดหยังนี่ครับ
ก้อย ก้อย ก้อย
ก้อย ปาด ก้อยดิบหรือจั่งใดนี่
ก้อยสุก
ก้อยสุก อ๋อ แต่ต้องแกะดิบๆ ก่อนเลย
เฮ็ดแบบลาบปลา ลาบปลาต้องฟักดิบๆ จั่งไปลวก
ขึ้นมานึ่งข้าวเป่าไฟใจลอยไป มันคิด
การแกะ แกะฝาออกก่อนเนาะ เออ แล้วก็เอาเนื้อออก โอ้ เฮ็ดเร็วแฮง เพิ่นเฮ็ด เพิ่นคล่องแฮง คนลาวบ่
สบายดีบ่จักสิได้พ้อมื้อ
คนลาว โอ้ เฮาจกจั่งซี้เลย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจั่งค่อยถ่าย เอาขั้นตอนนี้ก่อน เอา แกะดิบ เอาด้ามซ้อนแกะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คราวเดียวนะครับ หอยเพิ่น ตัวนี้สิต้มบ่นี่
โอ้ย มันลอยไปกับสาย
ต้มก็มี ก้อยดิบ ก้อย แล้วก็เอาจก
นั่งใจลอยเฝ้าคอยอยู่
ต่อไปเฮาก็มา
คิดฮอดเจ้านั้น
เก็บมะละกอเด้อครับเด้อ เก็บมะละกอไปต้มกิน ไปกินกับบักหอยครับ
เจ้านั้นฮู้บ่
มะละกอหน่วยใดเนาะ
ยามคิดฮอดเจ้า
อันนี้ก็ได้
มันเงียบเหงายามเจ้าบ่อยู่ โดนปานใด
ต่อไปเฮาเก็บบักพริก
ว่ายังคอย ให้เจ้ากลับคืนบ้านเฮา
พริก พริกเด้อครับ
ยามตะเว็นค่อยค่ำ ฟ้ามืดดำมันเฮ็ดให้ใจสุดเหงา มื้อใดน้อสิได้มาฮ่วมพาข้าว อยากให้เจ้านั้นคืนกลับบ้านไว
มักเผ็ดกะเก็บหลายๆ มักบ่เผ็ดกะเก็บน้อยๆ
คอยนับวันเวลา คอยให้เจ้ากลับมา
ชาวบ้าน
ใจค่อยๆ ท่าด้วยความหวัง
พริก
ใจบ่อยู่กับโต โอ้ย มันลอยไปกับสายลม
สิงไคก็บ่ต้องซื้อนะครับ ขอเอาก็ได้นะครับ บ้านนอกเฮานี่
นั่งใจลอย
นอกเฮานี่หลายสิงไค
อยู่บ้าน คิดฮอดเจ้านั้น ผู้ห่างบ้านไกล ป่านนี้น้
เดี๋ยวไปกินตำส้มกับบักหอยเด้อ
คิดฮอดหลายเจ้านั้นฮู้บ่
กำลังสิเฮ็ด
น้ำตาย้อยยามคิดฮอดเจ้า
นี่ครับ บักหอยที่เฮาเอาก้นหอยควักออกมาครับ ยังดิบอยู่เด้อครับ นี่ดิบอยู่ เฮาบาด เฮาได้แล้ว เฮาก็เอาน้ำใส่ ล้างน้ำครับ ล้างน้ำซะก่อนครับ มันสะอาดเนาะ ที่เฮาล้างแล้วสองสามน้ำเด้อครับเด้อ เฮาก็สิล้างน้ำเกลือเด้อครับเด้อ นี่เฮาใส่เกลือเข้าไปครับ ใส่เกลือ เค็มบ่มาดา ใส่เกลือส่ำนี่บ่มาดา มาดาใส่เกลือส่ำนี่บ่ เอ้ย เค็มเลยอะ เค็มเลยอะ แจกเกลือ บาดนี้เฮาคั้นนะครับเด้อ คั้นจังซี่เลย คั้น คั้น คั้นเกลือซะก่อนครับ
เจ้ามันกินปลาดิบปลาตอง พ่ออีอ่อน
น้ำตาย้อยยามคิดฮอด
ปลาดิบเป็น
มันเงียบเหงายามเจ้าบ่อยู่ ดนปานใด
โอเค คั้นเสร็จแล้วเฮาก็ไปล้างน้ำออกเด้อครับเด้อ
ให้เจ้ากลับคืน
เนี่ยครับ แล้วก็เฮาก็มาเอาตามันออกเด้อครับเด้อ ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นตา แต่ผมว่ามันเป็นกระเพาะมันเด้อ นี่ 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 เป็นกระเพาะมันครับ เป็นก้อน เป็นก้อน เฮาต้องเอาถิ่มเด้อครับ ตัวนี้ นี่ เป็นก้อน นี่ต้องเอาตัวนี้ถิ่ม เอาตามันออกครับ จากที่เฮาเอาตามันออกนะครับ เฮาก็ล้างน้ำดีๆ อันนี้ก็เอามาใส่ ใส่หม้อเตรียมต้มนะครับ เตรียมต้มน้ำร้อน ต้มโดนปานใดน้อนี่เนาะ แล้วแต่มัก เอามาลงใส่น้ำร้อนนะครับ อันนี้น้ำร้อนเพิ่น ลงใส่น้ำร้อน
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อโรค ต้มน้ำนะครับ แล้วก็อบไว้นะครับ ปิดฝาไว้จัก
ลุกขึ้นมา
จัก 5 นาที 10 นาที แล้วแต่ไผมัก ไผมักค่อยก็เอาจัก 5 นาที ไผมักสุกเลย
ไผมักหยาบก็ 10 นาที
ไผมักหยาบสุกเลยก็ 10 นาทีนะครับเด้อ ปิดฝาไว้ครับ อบไว้นี่ หลังจากที่เฮาแช่น้ำร้อนแล้ว หน้าตามันก็สิออกมาเป็นแบบนี้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวเฮาสิเอาโซดาใส่นะครับเด้อ ร้อนแล้วล้างน้ำแล้วเนาะ เฮาก็มาใส่ ใส่หยังนี่ โซดา ใส่มันเป็นหยังเนาะโซดา
พลอย
อ๋อ ให้มันพลอย ให้มันนุ่ม
มันนุ่ม
โอ้ หมักไว้โดนปานใดนี่ครับ
5 นาที
5 นาที เอา พักไว้ก่อนจัก 5 นาทีแล้วครับเนาะ
นั่งใจลอยเฝ้า
ถือดีๆ มันสิเหี่ย
คิดฮอดเจ้านั้น
หอม หอม เฮาใส่หอม หอมหัว หอมต้นนะครับ หอมต้นกับหอมสะแงะเด้อครับเด้อ หอมต้นกับสะระแหน่ เออ พ่อใหญ่กี้ พ่อใหญ่กี้เอาหอมมาให้ เออ เอาวางไว้นี่ก็ได้ วางไว้นี่ แก้มเอาวางไว้นี่ พ่อใหญ่กี้ไปหามดแดง เออ วางไว้นี่
ให้เจ้ากลับคืนบ้าน
ว่างหั้นไปเฮ็ดหยังมาว่างหั้น
ใส่มดแดง
ใส่มดแดง โอ้ มดแดงเป็นฮังเลยบ่ครับนี่
แดงเป็นฮัง
ป๊าด เบิ่งมดแดง ใส่พริก ใส่พริกลงไปก็ใส่ข้าวคั่วจักช้อนครับ ข้าวคั่ว
สองช้อน
สองช้อน
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าวะ
ปลาร้าช้อนหนึ่ง ของคาวต้องใส่กับปลาร้า
เบิ่ง โอ้ มดแดงไต่อยู่ อยู่เด้อครับเด้อ เบิ่งมดแดงยังบ่ทันเสียชีวิตเด้อ อย่าด่าบ่าเด้อครับเด้อ เกิดมาเพื่อให้คนกินนะครับเด้อ
ใจบ่อยู่กับโต
ใส่ปลาแดกลงไป ใส่หยังอีก น้ำปลา
กับสายลม
ชูรสใส่แล้วบ่ครับ ชูรส
ชูรสบ่มี
นั่งใจลอยเฝ้าคอยอยู่บ้าน
เพื่อนนี่บ่กินชูรสนะครับ เพิ่นย้านผมโลน เบิ่งผมเพิ่นครับ ผมเพิ่นสิโลนเพิ่นว่า เพิ่นบ่ใส่ชูรสเพิ่นว่า
คิดฮอดหลายเจ้า
หน้าตาเป็นตาแซ่บแท้วะ
น้ำตาย้อยยามคิดฮอดเจ้า
ซิมเลยครับเด้อ
มันเงียบเหงายามเจ้าบ่อยู่ ดนปานใดอยากให้เจ้าฮู้
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
คอยให้เจ้ากลับคืนบ้าน
ต้มบักหอยเด้อครับเด้อ นี่ใส่น้ำ ใส่บักหอย ใส่น้ำบ่ต้องใส่ท่วมเด้อครับเด้อ
โซดา โซดา โอ้ย
ตอนนี้เราก็ใส่เกลือเข้าไปจักหน่อย ใส่เกลือเข้าไปให้มันนัวๆ นะครับเด้อ ต้มไว้นี่ละ
นั่งใจลอยเฝ้าคอยอยู่บ้าน คิดฮอดเจ้านั้นผู้ห่างบ้านไกล ป่านนี้น้อเจ้าเป็นจั่งใด คิดฮอดหลายเจ้านั้นฮู้บ่ น้ำตา
เอิ้นลูกแน่ กินนะ เอิ้นลูกแน่
เพิ่นไปเฮ็ดอันนั้น
มันเงียบเหงา
เป็นจั่งใดครับ รสชาติ
ก็เว้าเรื่องเลขว่าให้มีผู้บอกแน่เด้อ
เออ ประมาณดีดปากอยู่
เออ ใครก็ไม่ดีดปากอยู่ เป็นจั่งใดยายเบียบ ก้อยบักหอยแซ่บบ่
แซ่บ อร่อยมาก
อร่อยมากเลย มีเจ้าของกินข้าวแซ่บปานหยังนั่นบ่
ให้เจ้ากลับคืนบ้าน
ไป ไปหาบ่เนี่ย บักหอยหน่อยปล่อยด่าละ
โอ้ สาไผวะ คือเย็นดีเหรอวะ โอ้ เย็นดี เย็นสบาย โอ้ สบายแท้วะ ล้างหำใส่กันนะ สาไผ
ตื่นขึ้นมายามเช้า คิดฮอดเจ้าผู้จากบ้านไปไกล ลุกขึ้นมานึ่งข้าวเป่าไฟ ใจลอยไป มันคิดฮอดเจ้าหลาย ได้ยินเสียงไก่ขัน อยู่ทางนั้นบ่ฮู้เจ้าเป็นจั่งใด สบายดีบ่ จักสิได้พ้อมื้อใด ได้แต่หวังให้เจ้ากลับบ้านไวๆ
หอยงามๆ เลยครับ
คอยนับวันเวลา คอยให้เจ้ากลับมา ใจค่อยๆ ท่าด้วยความหวัง
เดี๋ยวมื้อแลงสิไป
ใจบ่อยู่กับโต โอ้ย มันลอยไปกับสายลม นั่งใจลอยเฝ้าคอยอยู่บ้าน คิดฮอดเจ้านั้น ผู้ห่างบ้านไกล ป่านนี้น้อเจ้าเป็นจั่งใด คิดฮอดหลายเจ้านั้นฮู้บ่ น้ำตาย้อยยามคิดฮอดเจ้า มันเงียบเหงายามเจ้าบ่อยู่ ดนปานใดอยากให้เจ้าฮู้ ว่ายังคอย ให้เจ้ากลับคืนบ้านเฮา ยามตะเว็นค่อยค่ำ ฟ้ามืดดำมันเฮ็ดให้ใจสุดเหงา มื้อใดน้อสิได้มาฮ่วมพาข้าว อยากให้เจ้านั้นคืนกลับบ้านไวๆ คอยนับวันเวลา คอยให้เจ้ากลับมา ใจค่อยๆ ท่าด้วยความหวัง ใจบ่อยู่กับโต โอ้ย มันลอยไปกับสายลม
บ่ได้ลำบากเลย หว่านข้าวคราวเดียว 2 มื้อ 3 มื้อ
นั่งใจลอยเฝ้าคอยอยู่บ้าน คิดฮอดเจ้านั้น ผู้ห่างบ้านไกล ป่านนี้น้อเจ้าเป็นจั่งใด คิดฮอดหลายเจ้านั้นฮู้บ่ น้ำตาย้อยยามคิดฮอดเจ้า มันเงียบเหงายามเจ้าบ่อยู่ ดนปานใดอยากให้เจ้าฮู้ ว่ายังคอย ให้เจ้ากลับคืนบ้าน
นาเลี้ยง นาเลี้ยงแกะเลี้ยงงัว
โอ้ โอ้ โอ้
ปลูกมันแหน่
โอ้ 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 นั่งใจลอยเฝ้าคอยอยู่บ้าน คิดฮอดเจ้านั้นผู้ห่างบ้านไกล ป่านนี้น้อเจ้าเป็นจั่งใด คิดฮอดหลายเจ้านั้นฮู้บ่ น้ำตาย้อยยามคิดฮอดเจ้า มันเงียบเหงายามเจ้าบ่อยู่ ดนปานใดอยากให้เจ้าฮู้ ว่ายังคอย ให้เจ้ากลับคืนบ้าน
บ่ได้ต้มเด้อ ลวกเอาแล้วไป
เพราะยังคอย
ไปอัน
โอ้